อยู่บนหลังบ้านโสโครกของผมเช่นเคยกับกระติกน้ำ
เพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นคน
นี่ก็คือกระติกน้ำของทหารอเมริกานะฮะ สมัยปี 1961 กันเลยทีเดียว อันนี้เขาเขียนว่าอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ผมไปถามเพื่อนที่รู้มาเขาบอกว่าอย่าเอาแอปเปิลเข้าไปนะฮะ สภาพมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้รอยดำๆที่คุณเห็นมันก็คือ ผมเคยเอามันไปหุงข้าวนะฮะ ผมเคยเอามันไปหุงข้าว บอกเลยสุดยอดมากฮะ มันก็สกปรกมากนะฮะ ตรงนี้ก็สามารถกางออกได้นะฮะ กางออกเป็นที่จับแบบนี้นะฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ แค่มารีวิวไอ้พวกนี้เฉยๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบใช้ดูนะฮะ สักครู่ ครับตอนนี้ผมก็ได้เอามันไปใส่น้ำที่เรียบร้อยฮะ ดูดิ เปียกมากเลย เดี๋ยวผมจะลองเทดูนะฮะ โอ้ย มันรั่วนะฮะ โอ้ยพอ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 ซึ่งพอไม่กินนะฮะ รดน้ำต้นไม้แม่ง สตรีมเมื่อวานใครก็ไม่รู้บอกผม เจ้าแห่งการทำลายล้างป่า แต่ผมก็ไม่เคยทำเลยนะฮะ ดูชะ น่ากินใช่ไหมล่ะ หลายคนอาจจะสงสัยนะว่าไอ้รอยนี้มันมาได้ไง บ้าเนี่ย เทปสีดำเนี่ย คือ เดี๋ยวผมจะเล่าประวัติมันฟังนะฮะ ถ้าจะเล่าถึงเทปสีดำก็ต้องย้อนกลับไปสมัยที่พี่ผมยังเรียนรอดออยู่เลย ผมลืมบอกไปนะ อันนี้ของพี่ผมเองนะ เทปสีดำนั้นมันมาจากการที่ เก็บหมักสะสมไว้นานนะฮะ คือวันหนึ่งผมก็เดินไปหลังบ้าน แล้วก็เจอกระติกน้ำทหารนะฮะ ผมก็เลยเฮ้ยของใครวะ พอไปรู้ใหม่ทีก็คือของพี่ผมนั่นเองฮะ โดยของที่ผมไปเจอก็จะมีสายโยงบ่านะฮะ ที่รัดรองเท้าแล้วก็รองเท้าคอมแบทนะฮะ ใครอยากให้ผมรีวิว ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวผมรีวิวให้ คือตอนนั้นผมก็ว้าวมากเลยนะ แล้วก็ไปเจอกระติกน้ำนะฮะ แล้วผมก็ลองเอาไปขัดดูแล้วแบบ มันแตกฮะ ผมเลยหาเทปอะไรก็ได้มาพันนะฮะ แล้วมันก็ได้สภาพอย่างที่เห็นนั่นแหละ ว่า ผมนี่แบบพูดไม่ออกเลยทีเดียว ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับการรีวิวกระติกน้ำทหารนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ